ในพิธี ท่านวิทยากรและคุณครูที่เคารพทุกท่านค่ะ
ค่ะเรียนท่านรองผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
การในวันนี้นะคะชื่อโครงการของเรานะคะก็คือการพัฒนาทักษะนะคะสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน หรือที่เด็กๆรู้จักกันในนามของ HSK อยู่แล้วนะคะโดยจะครั้งนี้เนี่ยจะถือเป็นการพัฒนาทักษะภาษาจีนนะคะควบคู่กับการเตรียมความพร้อมนะคะในการประเมินความรู้นะคะในการสอบให้กับเด็กๆทุกคนนะคะเพื่อต่อยอดนะคะสำหรับการเรียนรู้รวมถึงต่อยอดในระดับอุดมศึกษาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากโรงเรียนธรรมขำวิทยาครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดแล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่านครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ แล้วก็เรื่องประโยคในรูปแบบประโยคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนจากโรงเรียนราชบุตริกานุเคราะห์ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ HCEC โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะคะ ที่จัดโครงการนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกคนที่ให้ความรู้ทั้งในการเตรียมตัวก่อนสอบ หนูคิดว่าในอนาคตตอนสอบสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้กลับไปใช้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเบญจมาราชูทิศในการกล่าวขอบคุณโครงการนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆวิทยากรมากนะคะ ที่ให้เทคนิคการสอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อสอบต่างๆ หนังสือแอปพลิเคชันในการฝึกภาษาจีนทำให้หนูเนี่ยมั่นใจในการสอบมากขึ้นในแต่ละ part ส่วนตัวหนูเนี่ยเป็นคนที่อ่อนเรื่องไวยากรณ์ภาษาจีนมากค่ะ ในชีตสรุปครั้งนี้เนี่ยมีเรื่องไวยากรณ์ด้วย มีทั้งตัวที่ไม่รู้ ตัวที่รู้ แล้วก็ทำให้หนูเนี่ยเข้าใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
你好，我是สายธรรมจันทร์学校的学生。今天我很开心นะคะ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของโรงเรียนสายธรรมจันทร์จะมาพูดขอขอบคุณศูนย์ HCEC นะคะ ดิฉันได้รับความรู้จากในส่วนตรงนี้มากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแนะนำหนังสือแนะนำแอปพลิเคชันนะคะทำให้ดิฉันได้ทราบว่าเราสามารถศึกษาได้เพิ่มเติมจากห้องเรียนได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของโรงเรียนหนองโพวิทยา ก็จะมาขอขอบคุณพี่ๆวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนโพธาค่ะ แล้วก็คุณครูที่พามาในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับกับผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนกับใหญ่ว่องกุศลกิจวิทยาคม ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติจัดงานนี้ โดยส่วนตัวกับผมไม่เคยได้รับการอบรมแบบนี้มาก่อน โดยความรู้ที่ได้จากวันนี้กับผมจะนำไปต่อยอดให้ได้มากที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากโรงเรียนภาษาและประชากิจ วันนี้ดิฉันจะมาขอขอบคุณที่จัดการโครงการนี้ขึ้นค่ะทำให้ดิฉันได้รู้จักคำศัพท์แล้วก็วิธีเทคนิคการสอบมากมาย ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี วันนี้หนูรู้สึกว่าตัวเองได้ความรู้มากมาย ได้เทคนิคการทำข้อสอบ ได้คำศัพท์ใหม่ๆ ได้ความรู้ในการวิเคราะห์ข้อสอบ หวังว่าโรงเรียนจะจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกนะคะ
你好，今天我们来参加这个节目，我很开心，收到很多的知识，希望明年我们的学校能再举行很好的活动，非常感谢。